คาปิบาร่า
โอ้ไม่หมุนสิไม่หมุน
คานิบาร่าเหรอลูก หนูดูอะไรอยู่ครับ
คาปิบาร่า
นี่เหรอ มันคืออะไรอะลูก
คาปิบาร่าผ่าน
คานิบาร่าผัดเหรอ อยากพาลูกไปสมุยเหมือนกันนะ อันนี้คือเขาดูคลิปตอนเราไปเที่ยวสมุยกัน อยากไปเที่ยว
สิ ทุกคนเขาดูอยู่ไม่หมุน
โอ้น่าสงสาร
ทะเลอีกไหม
พ่อค่ะอันนี้คือพ่อนี่ก็พ่อ
ใครนอน
ถ้าจะไปเวียดนามแล้วไปสมุยดีกว่า
นี่เหรอ
คืออะไรอะ
นอนอยู่บนตัวพ่อ
พ่อค่ะ พ่อรู้มาเว
นะ
ลาที่
ทะเลเขาสวยมากเลย
กระทืบเท้าใช่ไหม
อือฮึ
ต้องมาล่มต้อง
ต้นไม้ล้ม
ใช่
หมูจะกัดพ่อละสิ
ไม่ใช่ล่ม
เวลา
หมู ดูซิพ่อกระโดดหลบ
เพราะว่าทีละกระทืบเท้าอะไรมันลง
อัญญาไม่ได้ตั้งใจค่ะมือหนักไปหน่อย
น้องไอวาจ๋าหนูอย่าหมุนสิคะลูก
อุ้ยเราได้ Star Party แล้วเหรอ ขอบคุณทุกคนมากเลยไม่ทันมองเลย
หมูมาทะเลได้ยังไง
ขอบคุณเอลิซา 1200 ครับหมูตัวใหญ่ไหม
หมูตัวใหญ่
หมูเขากินพ่อได้ไหมเนี่ย
พ่อ
สตาร์ ขอบคุณคุณอุไรเต คุณอุไร
เอาพ่อเมื่อกี้พ่อหลบหมูใช่ไหม
ใช่อุไรเตส่งมา1,000 ดวงขอบคุณคุณ ว่าแบบหมูน่ากลัวไหมทั้งพี่
น้องไม่อยากให้
นิชาพัฒน์ส่งมา1,000 ดวง ครับ
ไม่กลัวเลยใช่ไหม
กลัวสิลูกไม่งั้นพ่อจะกระโดดลงทำไมเรา <laughs> กลัวคุณนะครับแล้วก็ทุกคนเลยที่ส่งดาวมาให้เรานะเราทำ Star Party สำเร็จวันนี้ นี้คุณดาวส่งมา100 ดวงขอบคุณนะครับ
หนู ไอเสือมากินหมู
หรอ
เพราะว่ามันมีเสือ
อ้อยอ้อยอ้อยพอเจ็บพอเจ็บ
เพราะว่าคะทำไมเวลาทีไรก็เทื่อม
น้องพีไม่สนุกเลยแบบนี้ไม่สนุกเลยลูก
สาวต้องมาหลมอ่ะ เพราะว่าอะไร
อ้าย ไม่เอา ไอวามานั่งตรงนี้ไหมลูกจะได้ครบ4 คนหน่อย รู้จะทำอะไรนะครับค่ำคืนนี้ก็สามารถเปิดไปดูได้นะครับคลิปไอวาอัญญากินผลไม้ ก็สำหรับ
มันข้าวหรอ
คนที่อาจจะ ผลไม้ครั้งแรก
เอาแต่แป้งใช่ไหม
ใช่ไหมมาดูกันไหมแวนยายกินผลไม้ครั้งแรกสูงมากนะ เข้าใจไหม
ไปกินครั้งแรกเรากินผลไม้แปลก
นี่คือพิธี
ผลไม้แปลกๆแรปเตอร์เขาก็น่าตัวเท่าพ่อๆนะ
ๆที่ทำไม่เคยกิน
แรปเตอร์ก็ไม่น่าสูงก็คือในคลิปนั้นก็มีการกินทุเรียนด้วยนะ
อันนี้คือพิธีสไปโนซอรัสใช่ไหม
พ่ออัญญาหน้าเหมือนพี่หมีเนยเลยค่ะ
เพราะว่าคือแบบเราเป็น
พ่อคะอยากปล่อยเสื้อ44มีใครสนใจไหมคะใส่ไม่ได้เนี่ยคุณเล็กๆมิมิ
พ่อค่ะ เราคิดว่าทีเล็กเขาตัวเปียกบอกว่าทำไมไดโนเสาร์เขาเดินเราคือคอมทำไมมันร่วงเจ้ามันปวดพ่อได้นะ
เขาจะเจ็บหรือเปล่า
ฮะ
แผ่นดินไหวไงลูกเวลาเขาเดินแผ่นดินมันก็ไหวเพราะเขาตัวหนัก
เพราะอะไร ที่เล็กเขาตัวเท่าพ่อ
โอเค
ไม่โรงพยาบาลได้ไหม
ไม่เข้าหรอกลูก ตัวหนักไง เวลาเขาเดินพื้นก็สั่นปุ้งปุ้งปุ้งเงี้ย
ไม่เสียวมันน่าพ่อ
มินิสนใจก็ติดต่อเขาไปนะทุกคน
พ่อค่ะ พ่อ เราไม่คิดเลยเราไม่คิดว่ากลัวจังเลย ไม่เสียวมันน่ากลัวจังเลย
เสียงน่ากลัวยังไงครับ
ขอโทษครับพ่อ
เพราะพ่อตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ ก็เพราะว่ามันเสียวน่ากลัวแบบมันจะกินคนอ่ะ
ไอ้ว่าอัญญาอยากไป
ตัวนี้เขาโตเท่าพ่อคนนี้ คนนี้เขา
เหนื่อยว่า
เรือตั้ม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  ไม่คิดว่าเราเป็นไดโนเสาร์
ใช่
ใช่ วันนั้น
จะสังเกตว่า
ดูผ้าสิแน่จริงๆเลยใส่เสื้อผ้าเลย
ไหน
ใส่ดงใส่เดี่ยว
ไดโนเสาร์มันก็จะคำรามทั้งอย่างเลย
พ่อจะพูดไม่ได้ไง
ทำไม เราหลับจริงเหรอ
น้องพีก็จะพูดแบบนี้ไม่ได้น้องพีก็ได้แต่ร้องอ้ออย่างเงี้ย
หรือเปล่า
หลับจริงสิไม่หลับ
คุณออนวีส่งมา100ดวง ใช่
มามี ถ้าเราเกิดเป็นไดโนเสาร์อะ ถ้าเราเกิดเป็นไดโนเสาร์
อ่ะ
เฮ้ยทำไม
พอมุมนี้ถ่ายยากติดต่อกันไปนะ
เรื่องหนักเลยมามีเราเกิดเป็นไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์
มีคน ติดต่อไปแล้ว ทั้งเลยอ่ะเดี๋ยวพ่อไปยืนอยู่ฝั่งนู้นนะ อ้าวน้องพีนะดีๆเดี๋ยวลงก่อน
นี่กับมามีเราเกิดเป็นไดโนเสาร์อะ
โอ้ต้องเดินทางไปถึงโรงพยาบาลเลย พอยืนนู้นจากนู้นละ
น้องพี่ เลือกพูดอย่างนั้นบ้างเลย
มีคนบอกว่าอยากปล่อยเสื้อ44นะสนใจก็ติด
อยากรู้ว่าทำไมไดโนเสาร์มันทำไมตัวเขาหนักมาก
ชอบแค่ขี้มูก
เอาทิชชู่ให้เขานิดนึง
เพราะว่าเขาตัวใหญ่ไง
ทำไมเขาต้องตัวใหญ่
เพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกลูก
พิธีเลิกแคะได้แล้วลูก
พิธีอยากแค่แบบนี้
เดี๋ยวเป็นแผลนะ
เพราะว่าเขาอยู่ข้างนอกพอเวลาเขาอยู่ข้างนอกเขาก็ต้องตัวใหญ่ๆ
เดี๋ยวก็หัวโป๊หรอกลูกทิ้งตัว
แค่ขี้มูก เพราะว่าต้นไม้มันสูง ใช่ปะ ใช่ไหมครับ
ทำไมต้นไม้มันใหญ่ เราไม่อยากให้เขาตัวเท่าคน
เขาก็มีไม่เท่เลย นี่ตัวเท่าคนเขาก็มี
มันคืออะไรดี ตัวไหน
เอาวางไว้ก่อน
ตัวไหนโตเท่าพ่อพ่อ ตัวไหนโตเท่าพ่อพ่อ
เพราะพ่อว่าแรป
ตอนเราอยู่บ้านใช่ไหม
บอกว่าอาหลุยไงแรปเตอร์ตัวเท่าพ่อพ่อ
ไม่คือโก ตัวใหญ่กว่า
อาหลุยตัวใหญ่กว่า
แต่ก่อนพี่ทีชอบนั่งข้างหลังนะพี่ทีกลับไปนั่งข้างหลัง แต่พอเห็นรถพี่ไอมาบอกพี่ไอมานั่งกับพี่ที เธอเนี่ยนะมันเปลี่ยนเลย คือวิวัฒนาการของบ้านเรานะหลังจากที่แบบมีลูกนะ บ้านมันรกขึ้นเรื่อยๆเนาะ
อืม
ตอนที่ที
ไม่ได้น้อย
เมื่อกี้ใครบอกไม่ให้พี่ไอไป ใคร เล็กๆก็ไม่รกเนาะพอมันยิ่งโตก็ยิ่งรก
อืม ก็ของมันเยอะอ่ะแล้วมันแบบ
พอมีลูกสาวว่ารก
ป่ะเราคงไม่มีอะไรแบบว่า พูดอะไรหรือว่านอกจากเธออยากจะพูดอะไร
รกรกรกไปอีกเรื่อยๆนะ
เราจะถ่ายให้อ่ะเนี่ยมันก็รกจริงๆอ่ะ
ข้างหลังนะไม่
อ่ะ
ได้มีแค่ของเรานะของป้าปูมันก็เอามาวาง มันยึดตรงนี้เป็นออฟฟิศ
เฮ้ยค่ะบาบี
พูดไหน ก็
บาบีบีไหม
วันนี้นะครับลงแชร์ไปว่าแบบมัน
มาเรียบร้อย
อะไร
อ๋อเรื่องเพจไงเพจที่เขามีแบบ
อ๋อใช่ มันมี คุณน้อยหน่าส่งมา99ดวงขอบคุณนะคะ คุณปฏิเสธไม่ได้ว่ารักอยู่ เพิ่งดูไปเมื่อกี้เลยมีเพจปลอมที่แบบ พยายามเอารูปเราไปใช้ในการขายของค่ะ
เฮ้ยค่ะบาบี บาบี
FC ต่างแดนค่ะจากที่ไหนครับ เป็นรับเป็นพรีเซนเตอร์นะแต่ว่าเอารูปเราไปใช้ ก็อยากจะบอกว่าถ้าเผื่อ มีคนบอกว่าดูแล้วแฝดชอบเงาะครับอ่ะอย่าลืมไปดูกันนะครับซึ่งของรู้สึกว่าจะเป็น
เครื่องฟอกอากาศ
เครื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งเราไม่เคยเป็นหา ว่าคนดูเราน้อยลงไปเรื่อยๆแล้ว สงสัยจะออกไปดูคลิป
ก็ใช้ชื่อลูก
อ่า
ใช้รูปลูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็
เป็นแบบเอาไป
คลิปกันอ่ะวันนี้เราก็เข้ามาเพื่อจะบอก
พวก positive thinking
<laughs> ใครเห็นโพสอะไรแบบเนี้ย
บางเพจก็ใช้ชื่อ แบบของเราบางเพจก็ดูคิด
<laughs> อย่าลืมไปดูนะ คลิป
ทำเป็นพวกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะพวก จะบอกว่าเป็นเพจพนัน
อะไรลูก บีมออย Channel ตอนใหม่
หรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีหรือว่าพวกแบบขายของต่าง